เอาละครับ สวัสดีครับและตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง CODEHERO นะครับ อยู่กับผมมีโอบีครับ ครับ วันนี้เราจะมารีวิวของ Xiaomi กันอีกแล้วนะครับ อ่า ซึ่งคราวนี้เป็น Mi Band สี่ นะครับ อ่า ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว ออกมาตั้งแต่ปีวู้สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด ได้นะครับ มา อันนี้รุ่นเอ่อ Mi Band ห้า กำลังจะออกนะครับ แต่นี่ผมก็ Band สี่ให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มจากดูที่ตัวกล่องก่อนนะครับ ความพิเศษอย่างหนึ่งของตัวนี้นะครับ ก็คือมันเป็นนาฬิกาแนวสปอร์ตนะครับ ก็คือไว้ใช้จับระยะทางการเดินจำนวนก้าวนะครับ แล้วก็ เอ่อการอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ตัวหน้าจอครับจะเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับอ่ามีความทนทาน อันนี้ครับเวลาใช้งานนะครับ คุณต้องเชื่อมต่อกับมีเอ่อแอปแอปพลิเคชันนะครับเอ่อ Mi Fit ครับอ่าสามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ มาเดี๋ยวผมแกะดูด้านในกันดีกว่าครับ อ่าขาดไม่นี่เหรอ อ่าอยู่นี่ โอเคครับ อ่าแพ็กเกจก็มีไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ อ่า เริ่มจากตัวนาฬิกาก่อนนะครับ อ่า นาฬิกาเป็นตัวเรือนนะครับ อ่า ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะครับ ตัวปุ่มทัชทุกอย่างครับจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ อันนี้ตัวนาฬิกาครับเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ อ่า สามารถกดเลื่อนซ้ายขวาตรงนี้ได้เลย แต่นี่ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องนะ ครับ อ่า นอกจากตรงนี้เรามี อ่า ตรงนี้ครับ แกะมาเป็น คู่มือในการใช้งานนะครับ อ่า นี่เป็นคู่มือในการใช้งาน อันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีภาษาไทยนะครับ มาเดี๋ยวผมเปิดดูผ่านๆกันนะว่ามีไหม โอเคครับ ไม่มี เดี๋ยวผมไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสอนใช้ในคลิปนี้แหละครับ อ่า ส่วนอย่างสุดท้ายครับ ในกล่องนี้ก็คือ อ่า นี่ครับ อ่า แท่นชาร์จนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ อ่า ตัวนี้เวลาชาร์จนะครับ ต้องแกะตรงส่วน เออ หน้าปัดนี้ออกมานะครับ ในการเอาออกมาชาร์จ วิธีการแกะก็ง่ายๆครับ แค่ดึงตรงนี้ออกมา อ่า แกะออกมาตรงนี้ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เวลาชาร์จก็ให้เสียบตัวเต้าแล้วก็ตัวหน้าปัดนะครับ ใส่อย่างนี้เข้าไป แค่นี้ครับ แล้วนี้ก็เป็น ยู เอส บี ครับ เสียบชาร์จได้เลย โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อกันก่อนดีครับ ว่าถ้าเชื่อมต่อกับมือถือจะเป็นยังไงบ้าง โอเค
โอเคครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อกับเจ้า Mi Band สี่ กันดูนะครับ เริ่มจากอย่างแรกนะครับอ่าคุณต้องโหลดแอปที่ชื่อว่า Mi Fit มาก่อนนะครับอ่าหน้าตาก็จะอย่างนี้ครับ ตามที่บอกครับคือสามารถโหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Google Play นะครับ มากดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปครับอ่าคุณจะต้องล็อกอินนะครับ อันนี้ผมล็อกอินมาแล้วผ่าน Facebook นะครับ คุณสามารถล็อกอินได้ผ่านเอ่อ Facebook Google Play หรือไม่ก็ WeChat นะครับ พอล็อกอินเข้ามานะครับอ่าให้กดที่ด้านขวานะครับ ล่างขวาโปรไฟล์นะครับอ่าด้านล่างขวาที่เขียนว่าโปรไฟล์นะครับ เลือกโปรไฟล์นะครับ แล้วกดเลือก อ่าเห็นไหมเพิ่มอุปกรณ์นะครับที่อยู่ตรงนี้ พอกดเพิ่มมาแล้วครับอ่ามันจะมีหลายอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า เครื่องชั่งน้ำหนักนาฬิกานะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือแบรนด์นะครับ อ่ากดเข้าไป ยอมรับไหมยอมรับครับ กดยอมรับครับแล้วทีนี้ตัวเครื่องก็จะทำการสแกนหา Mi Band ที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับอ่าของผมก็จะเป็นตัวนี้เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้ว อ่าโอเค นี่ครับ กดติ๊กโอเคเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะทำการ pairing นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อครับ ตัวเครื่องจะทำการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลน้ำหนักของเราส่วนสูงครับ ค่าดัชนีมวลกายต่างๆครับ ที่เราควรที่จะออกกำลังกายนะครับ อ่า โอเค อันนี้เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็อัปเดตข้อมูลด้านเวลาด้วยครับ เพราะว่าตอนได้มาครั้งแรกครับ เวลามันจะไม่ได้ปรับเป็นเวลาสากลของเรานะครับ พอเชื่อมต่อมือถือมันก็จะปรับเวลาเป็นเวลาของมือถือแล้วนะครับ พอเชื่อมต่อแล้วครับ อ่า ให้เราเลื่อนไปดูเรื่อยๆนะครับ มาเริ่มใช้กันเลย อ่า มันจะทำการอัปเดตข้อมูลนะครับ ว่าข้อมูลล่าสุดของเราเป็นยังไง มันก็จะอัปเดตข้อมูลนะครับ มารอสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับ อ่า นี่ผมทำการอัปเดตเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการชาร์จเอ่อตัว Mi Band สี่นะครับ อ่า ให้แบตเต็มละ ทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอ่อใช้ตัวแอปพลิเคชันครับ อย่างแรกครับ พอเราเชื่อมต่อครับ อ่า มันจะขึ้นตรงนี้ครับ เอ่อ Mi Smart Band สี่นะครับ อ่า ตอนนี้มีก็มีบอกอยู่นะครับ ว่าตอนนี้แบตอยู่เท่าไหร่ มีแบตอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ อ่า ทีนี้มันก็จะมีตัวเลือกต่างๆครับ อ่า เป็น option ที่ใช้คู่กับตัว เอ่อ Mi Band สี่นะครับ เริ่มจากอย่างนี้นะครับ การตั้งค่าแสดงผลแบรนด์นะครับ ก็คือหน้าปัดครับ หน้าปัดของแบรนด์ของผมตอนนี้ครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบ เอ่อ ลายนี้นะครับ มา มันจะเป็นลายนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนลายเองได้ครับ หรือว่าตัวลาย เอ่อ ตัวลายของตัวแบรนด์นะครับ อ่า ก็จะมีตั้งค่าเองก็ได้ หรือว่าจะไปที่ร้านค้าครับ เลือกแบบที่เราชอบได้เลย ดาวน์โหลดได้เลย อันนี้ผมอาจจะใช้แบบนี้ครับ อ่า กดเข้าไปแล้วก็เลือกครับ ทีนี้มันก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวแบรนด์นะครับ ให้รอสักครู่หนึ่ง อ่า ทีนี้มันก็จะเปลี่ยนไปตามแบบที่เราเลือกนะครับ ต่อไปครับคือโหมดนี้ โหมดการปลดล็อกหน้าจอนะครับ อ่า เราสามารถเลือกวิธีการปลดล็อกได้ครับ ว่าจะปลด เอ่อ ปลดล็อกอย่างโดยการใช้มือถือหรือว่าปลดล็อกโดยการ เอ่อ การขยับข้อมือนะครับ ขยับข้อมือก็คือการ ระหว่างเราสวมครับ เราจะดูเวลาแล้วก็แค่ขยับข้อมือขึ้นลงครับ มันก็จะเปิดปิดเอง ต่อไปครับ คือ อ่า ย้อนกลับก่อนนะ เวลามีเสียงเลขเข้าครับ ตัวแบรนด์จะมีการสั่นนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเราว่ามีใครโทรมาหาเราหรือเปล่า ต่อไปก็เป็นการแจ้งเตือนกิจกรรมต่างๆนะครับ นาฬิกาปลุกครับ ก็เหมือนเดิมครับ คือตั้งเวลาปลุกในเครื่องนะครับ พอถึงเวลาปลุกนะครับ ตัวแบรนด์จะทำการสั่นครับ ให้เรารู้ว่าถึงเวลาที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาการสั่นเตือนเตือนต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่นเตือนจากแอป หรือว่าการแจ้งเตือนการนั่งนานเกินไปนะครับ อ่าก็สามารถแจ้งเตือนข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเมื่อมีเสียงปลุกนะครับอ่าก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับกับเจ้า Mi Band สี่ นะครับก็ราคาก็ไม่แพงมากครับตอนนี้ผมซื้อมาในราคาเออเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ถ้าซื้อผ่าน Shopee ก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ
โอเคครับอ่าเดี๋ยวผมมาพูดถึงตัวลูกเล่นของตัวแบรนด์กันนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง เริ่มจากอย่างแรกนะครับ คือกดปุ่มตรงทัชสกรีนตรงกลางนะครับ อันนี้ก็จะบอกถึงเวลานะครับอ่ามีบอกแบตเตอรี่อยู่ข้างบน อันนี้ก็แล้วแต่หน้าปัดนะครับ หน้าปัดแต่ละแบบมันก็จะดีไซน์ไม่เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะบอกถึงแคลอรี่ที่เผาผลาญนะครับอ่าสี่สิบเอ็ด วันนี้จะเดินไปจำนวน หนึ่งพันหกร้อย กว่าก้าวนะครับ วิธีการเปลี่ยนโหมดครับคือเลื่อนขึ้นนะครับอ่านี่โหมดสาธารณะนะครับ ก็จะบอกเป็นจำนวนก้าวนะครับ ระยะทางกี่กิโลแคลอรี่ที่เผาผลาญนะครับ ต่อไปครับคืออัตราการเต้นของหัวใจครับ ให้เราใส่แบนด์ที่ข้อมือครับ แล้วก็กดเข้าไปในโหมดนี้ ทีนี้ครับอ่าเขาบอกให้เราสวมแบนด์ที่ข้อมือนะครับ มันจะทำการวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ จะมีแสงออกมาครับในการวัด อ่าโหมดต่อไปนะครับอ่าโหมดออกกำลังกายครับ ก็จะมีแบบหลายแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งกลางแจ้ง วิ่งบนลู่วิ่งนะครับ ปั่นจักรยาน การเดินนะครับ มันก็จะเป็นการวัดเอ่ออัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็อัตราแคลอรี่ที่เราเผาผลาญนะครับ ต่อไปครับคือสามารถตรวจเช็คสภาพอากาศได้นะครับอ่าแต่ต้องเชื่อมต่อตัวแบรนด์กับมือถือนะครับ เพราะว่าแบรนด์มันจะดึงข้อมูลจากมือถือออกมา ครับอ่าวันนี้ผมตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยานะครับอ่าตอนนี้มี อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศานะครับอ่าสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับอ่านี่สามารถดูได้ถึงพรุ่งนี้นะครับอ่าก็วันอังคารนะครับอ่ากลับไปที่หน้าจอหลักก่อน ต่อไปคือการแจ้งเตือนข้อความนะครับอ่ากดเข้าไปข้อความที่เด้งในมือถือของเราครับ จะมาเด้งอยู่ที่แบรนด์ด้วยนะครับอ่าโทษนะครับอ่าอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยเพิ่มเติมครับอ่าก็จะมีการโหมดห้ามรบกวนครับ ตั้งนาฬิกาปลุกฟังเพลง การจับเวลานะครับ นับถอยหลัง ค้นหาอุปกรณ์ครับ ถ้าเกิดสมมุติเราหาแบรนด์ไม่เจอครับ เราสามารถกดค้นหาอุปกรณ์จากมือถือได้ครับ จากแอป Mi Fit เลย มันก็ตัวแบรนด์ก็ทำการสั่นครับ ทำให้เรารู้ตำแหน่งของแบรนด์ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว โอเค โอเคครับ อ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับกับเจ้า Mi Band สี่ นะครับ ถ้าชอบก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ อ่า ขอบคุณครับ